ใหญ่นะฮะ เมื่อช่วงบ่าย 3ที่ผ่านมาผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีแถลงข่าวด่วนนะครับ เนื่องจากท่อที่บรรจุสารกัมมันตภาพรังสีสูญหายไปจากโรงงานแห่งหนึ่งชื่อบริษัท National Power Plant 5A จำกัด ยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงนะครับ ขณะนี้ได้มีการยกระดับการเตือนภัยจากระดับ 1 เป็นระดับ 2 ตามแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดปราจีนบุรีแล้ว ระดับ 1 คือเบาสุด ขณะนี้อยู่ที่ระดับ 2 จากทั้งหมด 5 ระดับ
ค่ะ
คุณผู้ชมช่วยกันดูภาพนี้นะครับ นี่คือท่อบรรจุสารซีเซียม 137 ซึ่งสูญหายไป ถ้าใครสามารถแจ้งเบาะแสนำไปสู่การนำท่อนี้กลับมาได้ มีรางวัลให้ 50,000 บาท แต่นี่คือท่ออันตรายครับคุณผู้ชมครับ เป็นท่อเหล็กกลมขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 5 นิ้วยาว 8 นิ้ว น้ำหนัก 25 กิโลกรัม การแถลงของผู้ว่าปราจีนบุรีคุณรณรงค์นครจินดานั้นมาพร้อมกับเลขาธิการสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติ คุณเพิ่มสุขสัจจาภิวัฒน์บอกอย่างนี้ครับว่าได้รับแจ้งเนี่ย 11 มีนาคมสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดปราจีนบุรีรับแจ้งว่าวัตถุนี้หายไปจากบริษัท National Power Plant 5A คาดว่าหายไปตั้งแต่ 23 กุมภาครับ หายไปตั้งแต่
อืม
23 กุมภานับจนถึงวันนี้หายไป 20 วันแล้วพี่หมู
ค่ะ
20 วันแล้วนะฮะ มีการตรวจสอบครับพบว่าตอนนั้นมีพนักงานของบริษัทได้ยินเสียงเหมือนกับเสียงวัสดุตกลงมาจากส่วนสูงของตัวอาคาร ออกค้นหาแต่ไม่พบ ปรากฏทราบในเวลาต่อมาว่าเป็นท่อนี้เนี่ยในเบื้องต้นเป็นเครื่องมือวัดระดับขี้เถ้าในไซโลของโรงไฟฟ้าติดตั้งมาตั้งแต่ปี 38 นั่นแปลว่าผ่านการใช้งานมาแล้ว 28 ปีนะฮะ ท่อนี้ตกลงมา พอมันตกลงมาหลุดออกมา ทางบริษัทก็ได้มีการตั้งหน่วยงานค้นหากันเองในบริษัทนะครับคุณผู้ชมฮะ แต่ปรากฏไม่พบว่าอยู่ในตัวบริษัทหรือในโรงงานแล้ว แปลว่ามีคนเอาออกไปแล้วฮะ
โอ้ย
มีคนเอาออกไปแล้ว ทางผู้ว่าราชการจังหวัดบอกอย่างนี้นะครับว่า ขอเตือนไปยังร้านขายของเก่า ร้านรับซื้อเศษโลหะมือสอง ห้ามผ่าเด็ดขาดครับ ห้ามผ่าเด็ดขาด วัสดุกัมมันตรังสีซีเซียม 137 ที่สูญหายนั้น เบื้องต้นเนี่ยมันจะมีตะกั่วคลุมอยู่ และจะมีโลหะคลุมอยู่ด้านนอกอีกที มันจะไม่แผ่กัมมันตรังสีออกมา ถ้ามันคงอยู่ในสภาพนี้แต่ถ้ามีการผ่าออกมากัมมันตรังสีจะสามารถแผ่ออกมาได้
ค่ะ
1-2 เมตร จะทำให้ผู้สัมผัสเกิดผื่นแดงและเป็นแผลไฟไหม้จากการสัมผัสวัสดุกัมมันตรังสี ขอเตือนไปยังร้านขายของเก่าเอาช่วยกันแชร์ภาพนี้ออกไปห้ามผ่าเด็ดขาดแต่มัน20 วันแล้ว
ค่ะ
แก้ไขข้อมูลครับคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่ที่บอกว่าระดับการเตือนภัยมี5ระดับสรุปว่าเช็คข้อมูลใหม่ ระดับการเตือนภัยเนี่ยมี3ระดับ ตอนนี้ยกระดับจาก1มา2นะฮะ ยังไม่ถึงขั้นสูงสุดนะครับคุณผู้ชมครับ คือทีนี้ตอนที่แถลงเนี่ยบอกว่าถ้าสัมผัส มันจะเป็นผื่นแดง
ค่ะ
และมันจะแผ่ออกมา 1-2 เมตร เพจดราม่าแอดดิกครับคุณผู้ชมฮะ คือผมอ่านผมตกใจเลย โพสต์ข้อความบอกใครเจอแถวปราจีนบุรีรีบแจ้งด่วนห้ามผ่าเด็ดขาดไม่งั้นตายภายใน3วัน
3 วัน
คืออันนี้จากเพจดราม่าแอดดิกนะฮะซึ่งเจ้าของเพจเป็นคุณหมอนะฮะ ห้ามผ่าเด็ดขาดไม่งั้นจะตายภายใน3วัน ไม่ใช่คนที่ผ่าออกเท่านั้นนะที่จะตายคนรอบข้างก็จะตายด้วย เพจดราม่าแอดดิกไปเทียบเคียงว่ากลัวจะซ้ำรอยกับเหตุการณ์ที่สมุทรปราการเมื่อ23ปีก่อนนะฮะตอนปี 43 มีการเอาส่วนหัวของเครื่องฉายรังสีทางการแพทย์ หายไปแล้วมีคนเอาเก็บของคนเก็บของเก่าเนี่ยเอาไปผ่าปรากฏว่ามันมีสารกัมมันตรังสีโคบอลต์60ตอนนั้นมีคนเข้าโรงพยาบาล10คนเสียชีวิต3มีคนได้รับผลกระทบ 2,000 คนตอนนั้นข่าวใหญ่ของปี 43 กลัวจะซ้ำรอยแต่ถ้าฟังจากผู้ว่าเมื่อกี้ผู้ว่าบอกว่ามันแผ่ออกมาได้แค่ 1-2 เมตรสัมผัสแล้วจะเป็นผื่น แต่ฟังอย่างนี้มันตกใจนะครับ
ค่ะ
และถ้าคุณผู้ชมไปพบเห็นที่ไหน ขอให้แจ้งด่วนเลยนะฮะเอาทีมงานขึ้นเพจหน่อยครับ ไปที่คุณอารีนะฮะ ซึ่งเป็นตัวแทนของบริษัท National Power หมายเลขโทรศัพท์นะฮะ 0858350190 เอาตามที่ขึ้นหน้าจอนี้นะครับ และถ้าใครสามารถแจ้งเบาะแสนำไปสู่การเอาวัสดุนี้กลับมาได้จะได้รับเงินรางวัล 50,000 บาท แต่ถ้าคนที่แจ้งเบาะแสคงต้องอยู่ใกล้มันหรือเปล่าฮะ
อืม
อันตรายหรือไม่อย่างไร อ่ะอันนี้เป็นตัวของมันแต่ว่าถ้าผ่าออกจะอันตราย ย้ำกับคุณผู้ชมไว้ตรงนี้นะฮะ ตอนนี้เตือนภัยอยู่ในระดับ2ครับปราจีนบุรีครับ
หายมา20 วันแล้วด้วย
ทำไมเพิ่งแจ้งอ่ะ
ค่ะ
นั่นน่ะสิฮะ เดี๋ยวตามความคืบหน้ากันนะครับ
ค่ะส่วนที่ประชุม